สวัสดีเพื่อนๆชาว จี ออนไลน์ นะครับ ในคลิปนี้ก็ จะมาทดสอบเกม Contra นะครับ Operation นะครับ Galuga นะครับ ก็เป็น Contra เวอร์ชันใหม่เลยครับ ของปีนี้เลยครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ พอเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย ผมจะตั้งไว้ที่ สิบห้า วัตต์ละกัน แล้วก็มาเป็นโปร gamepad นะครับ โดยที่เครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่ได้ลงอะไรเสริมเพิ่มเติมแต่งนะครับ ก็ไปที่ Story Mode ได้เลยนะ คราวนี้มันก็ให้เราเลือกตัวนะครับ เกมนี้เล่นได้สองคนนะครับ เล่นได้สองคน ถ้าเรามีเครื่องหนึ่งเครื่องนะครับ อ่ะ เราก็มีจอยกดละหนึ่งเครื่อง แต่ถ้าเรามี จอยแยกมาครับ อันนี้จอย Xbox นะครับ Gen สี่ นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อจอยแยกเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อ Xbox Gen สี่ นะครับ แล้วคุณจะไม่หงุดหงิด นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูนะครับ ว่าจอย Xbox เนี่ย Gen สี่ เนี่ยมันต่อกับ อาร์ จี Ally ง่ายขนาดไหนนะครับ หลายๆคนอาจจะซื้อจอย อ่า ที่มันเป็นจอยอื่นๆน่ะ นะครับ มาต่อเล่นกับ อาร์ จี Ally บอกว่าต่อโคตรยากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมดีกว่า นี่เกมก็เป็นแบบนี้เลยนะ ครับ
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting.
เดี๋ยวปรับ เสียงดังๆหน่อย นี่ปรับเสียงดังสุดแล้วนะ
Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally. <laughs> Simply incredible.
ก็ เบาหน่อยแล้วกัน เสียงดัง ตัวเกมเนี่ยมันจะมีปืนให้เราเลือกสองอัน นะครับ แล้วกดตัว R เนี่ย อาร์ บี นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนปืนนะครับ ก็เล่นเหมือนแบบปกติเลย แต่จะมีพิเศษก็มีแดชได้นะฮะ แดชได้ ทำอะไรได้อีกวะ นี่
You can aim with more precision by holding down aim lock.
ปล่อยเกราะ ป้องกันได้ นะครับ แล้วก็กระโดดได้สองครั้งนะครับ แล้วก็ดำน้ำได้ แต่ไม่ได้นานตลอดนะ มันจะมีเวลา
If I may.
นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้รีวิวเกมอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะสนับสนุนการรีวิวของผมก็สามารถสั่งซื้อ สินค้า อาร์ จีออนไลน์ได้นะครับ
We've accessed the weapon delivery network and will be sending
ที่ใต้ล่างคลิปหรือว่ารายละเอียดของคลิปนะครับ
supply drops. Shoot a weapon pod to release its cargo. Experiment with a variety of weapon types.
บอกเลย ว่า มีแอบยากนิดนึงนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวบอกเลยว่ามีแอบยาก
Forget.
นะครับ บอกเลยยาก พลังเนี่ยจะมีสามขีดนะ พลังก็จะมีอยู่สามขีด อย่างที่บอกครับ ปืนปรับได้ เนี่ย ปรับว่าจะปืนแบบไหน ผมบอกเลยว่าเวลาเราไปรอแฟนหรือว่าไปทำอะไรเนี่ย เล่นได้เพลินๆเลยนะครับ เนี่ยก็ เปลี่ยนปืน
Hell?
Our chopper's taking enemy fire. It's going down.
โอเคนะครับ ผมก็อาจจะทดสอบเพียงเท่านี้ให้ดูครับว่าเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ปรับ สิบห้า วัตต์ นะครับ สิบ วัตต์ ผมบอกเลยว่าเราลอง
That's strike
สิบ วัตต์ดิเล่นได้ไหม
It's all three by my count.
ไหวไหม สิบ วัตต์กระตุกไปครับ สิบห้า วัตต์ โอเคเลยนะครับ สิบ วัตต์อ่ะ มันได้แค่
Hold a primary and secondary weapon.
frame rate ตกอ่ะ นะ frame rate มัน ตก
Swap between them strategically.
สิบห้าวัตต์ดีกว่า อย่างที่บอกนะครับ ก็อยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ อยากจะให้อยากจะสนับสนุนกันก็ กดสั่งซื้อสินค้านะครับที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ